สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำ power อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น ไมโครเทค เอ็ม ที สี่พันแปดร้อย นะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งนำเข้าวันนี้เลยนะครับ เอามาขับกลางแหลมนะครับ channel ละสองตู้นะครับ ถือว่าแรงโอเคเลยครับ ผมลองไปแล้วนะครับ ว่าเสียงพุ่งเสียงชัดนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ อันนี้ผมเล่น channel ละสองใบนะครับ
แนมอยู่ทางหน้าเฟซ
ตัวนี้เป็นตู้ สิบห้านิ้วนะครับ
คือทอดบ้านเฮาแท้เด้ผู้อยู่ทางนั้นจักเป็นจังได้
เร่งนิดเดียวเองนะครับ
ได้แค่ถามข่าวส่งความคิดฮอดผ่านทางออนไลน์ มันก็บอกค่อยสิอิ่มหัวใจ
แต่จริงๆผมจะเอาไปขับอ่า
คือจังได้
สิบสองนิ้วนะครับ
พบพ่อ หน้า
สิบสอง นิ้วกลางแหลมนะครับ channel ละสองใบนะครับ อันนี้ผมใช้ลองขับมอนิเตอร์ดูนะครับ เป็น สิบห้า นิ้วหนึ่งคู่นะครับ เร่งนิดเดียวนะครับ ติดมือเลยนะครับ นี้แรงนะครับ
ตรงวาสนาของคนบ้านทุ่ง
แค่นี้เองนะครับแรงแล้วนะครับ
มาสู้งาน
ก็แนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มือใหม่มือเก่านะครับ ถ้าจะคิดจะซื้อ power สักแท่นหนึ่งนะครับ มาขับมอนิเตอร์หรือขับกลางแหลมนะครับ ตัวนี้นะครับก็ราคาก็จับต้องได้นะครับ แรงนะครับ ตัวนี้นะครับ channel ละสองตู้นะครับ แปด โอห์มอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับ สี่ โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ แรงๆนะครับ ตัวนี้เป็น class H นะครับ เอ็ม ที สี่พันแปดร้อย นะครับ ไมโครเทค class H นะครับ หนักๆเลยนะครับ ราว สามสิบ กิโลได้นะครับ ต่อมาแนะนำนะครับ พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกเครื่องเสียงชาวรากหญ้าทุกท่านนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูตัวไหนนะครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ